มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างนะคะ มีอะไรที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้เวลานี้บ้างนะ มาดูกันค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ Hierophant นะคะ ใบแรก 1 เหรียญ มีใครไปไหว้พระมาหรือเปล่า มีใครไปทำบุญมาไปขอพรมานะคะ ขอพรเกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับเรื่องความรักบ้างไหม นะคะ เห็นไหม1เหรียญนะคะ3เหรียญ Lover Devil นะคะ6เหรียญ9เหรียญ จะบอกว่า คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ ดวงคุณกำลังปั๊วปังมากๆเลยตอนนี้ นะคะ ปั๊วปังเรื่องอะไร ปังปุริเย่ทั้งในเรื่องของการเงินและปังปุริเย่ในเรื่องของความรัก นะคะ ดวงของคุณ มีใครบางคนนะ ก็รู้สึกว่าคุณเพิ่งจะไปขอพรไปมูเตลูมา เพราะมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนคุณไปร้องขอความรักนะคะ แล้วเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักด้วยเนาะนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอความรัก คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาคลั่งรักคุณคลั่งไคล้เสน่หาในตัวคุณ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มั่นหมายแต่งงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สินสอดทองมั่นนะคะ ส่วนใครที่โสดคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนในฝัน เจอคนที่คุณเคยวาดภาพฝันภาพหวังนั้นเอาไว้ นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคนร่ำคนรวย คนมีเงิน คนมีฐานะ เจอสายเปย์ด้วย นะคะ ส่วนใครที่คุณไปขอพรในเรื่องของ การเงินนะ หรือบางคนไม่ได้ขอพรก็ไม่เป็นไรนะ แต่ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะมีโอกาสได้เงิน นะคะ ได้เงิน ได้ทองนะคะ ได้ทรัพย์สินของมีค่า หรือใครทำธุรกิจกิจการการซื้อการขายนะคะ พ่อค้าแม่ค้าหรือทำธุรกิจกิจการส่วนตัวหรือค่า Commission Incentive นะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการซื้อง่ายขายคล่อง เงินเข้ามาไหลมาเทมา มีคนมาเอาเงินหยิบยื่นเงินหยิบยื่นทองให้คุณเยอะแยะมากมาย ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับการ ค้าขายผลไม้ของกินนะคะ ยิ่งดีใหญ่เลย หรือใครทำสวนผลไม้ทำไร่นะคะ ปลูกผลไม้หรืออะไรก็ตามแต่นะ คุณก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากการลงทุนลงแรงของคุณ แล้วก็มีเงินได้จาก มีโอกาสได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เงินจากการช่วยเหลือการ support นะคะ หรือได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือได้เงินจาก การลงทุนลงแรงลงไปนะคะ ที่มันจะได้ผลตอบแทนกลับมา นะคะ รวมถึงช่วงเวลานี้ถ้าคุณแบบไปขอความช่วยเหลือจากใครหรือคุณแบบไปทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองคุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินกลับมาแน่นอน นะคะคำพูดวาจาของคุณนะคะการกระทำการแสดงออกนะตัวคุณในตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามมากๆนะคะบางคนเนี่ยคุณอาจจะได้ทั้งเงินได้ทั้งความรักมาในเวลาเดียวกันนะคะไม่ให้ปั๊วปังได้ยังไงนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความปั๊วความปังความปังปุริเย่สำหรับคุณมากๆรักก็ดีเงินก็มานะคะดีไปหมดนะแล้วก็เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้รับการเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือไม่ว่าจะเป็นคน ที่เป็นหัวหน้างานก็ตามแต่คุณมีเกณฑ์ได้เงิน นะคะเพราะฉะนั้นนะรับพลังงานความปังปุริเย่กันไปนะโชคดีมีความสุขทุกคนสวัสดีค่ะ